นี่เห็ดเห็ดถ่านพี่น้อง ถ่านบ่เออเห็ดถ่านดอกจูๆดอกจุ่มๆอยู่จ้าอ่อนซ้อนเนาะ พี่น้องเห็ดหน้าแดง อืมเนาะ เบิ่งพี่น้อง เห็ดบ้านเฮาก็สิว่าเห็ดถ่านเนาะเห็ดถ่านเลือดพี่พี่ สองดอกหนึ่งพี่น้อง สีขึ้นกับใบไม้ เบิ่งนี่ เกิดอยู่ ข้างๆกันเบิ่งแหน่พี่น้อง อ่อนซ้อนเนาะ สามดอกนี่ก็พอแกงแล้วพี่น้อง นี่มานี่ก็ เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง อืม เห็ดหน้าแหล่ดอกงามๆใหญ่ๆขายงามๆพุ่นพี่น้อง อู้แต่อ่อนซ้อนเนาะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดถ่าน อืมดอกแข็งๆจึกๆอยู่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นน่ะพี่น้อง เห็ดถ่านเห็ดถ่านดอกเพอเวอเพเวโอ้ย พุ่นน่ะจ้าดอกหนึ่งพุ่นเห็นบ่ เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งดอกนี่ ป๊าดโถ มาเห็ดเพิ่นซาโพดพี่น้อง แหน่พี่น้องเห็ดหน้าแดง นี่ กำลังงามๆพอดีกินพี่น้อง เห็ดตะไคร้เขียว อืม ดอกงามๆพี่น้อง ตะไคร้เขียว แต่ว่าดอกนี้เพิ่นเฒ่าแล้วนี่ นี่อยู่ข้างๆกันเพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง เฒ่าแล้วก็ไว้เพิ่นเป็นเสี้ย เห็ดหน้าแดง เฒ่าแล้วพี่น้องพุ่นอีกดอกนึงแต่ว่าดอกนี้นุ่มอยู่นี่ นี่ ติกิตะแกะ เห็ดถ่านพี่น้อง ดอกบักใหญ่พุ่นน่ะ เบิ่ง ขาเพิ่น <laughs> พี่ขาดอกหนึ่ง เห็ดถ่านเลือดพี่น้อง <coughs> ไปซ่าๆเนาะ ดอกนี่ แก่แล้วนี่ เบิ่งสองดอกบักใหญ่พี่น้อง ตะอ่อนซ้อนเนาะ เบิ่งแน่พี่น้อง อืม สองดอก นี่ดอกหนึ่ง สามดอก พี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ อืม เบิ่งสี่ดอกพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆตะอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเห็ดถ่านพี่น้องมีแต่ดอกงามๆมึงเนี่ย ตุมุติมิอยู่แต่ดอกใหญ่ๆ จุ่มๆปาดใส่ตาจ้า พี่น้อง ข้อยสิให้เบิ่งเห็ดนา เห็ดหน้าแล่ มึงดู เบิ่ง อัน อันแบบบ่ได้ตัดต่อเด้พี่น้อง พุ่น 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 มึงดู มีแต่ดอกใหญ่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งจ้ะ เบิ่งพุ่น อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ออกเป็นโมเลยได้จ้ะ พุ่น สามดอกหนึ่งพี่น้อง อ่ะ เบิ่งสิทำการเก็บเด้อพี่น้องบัดทีนี้